สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ช่อง Thungfah Gamers ครับ วันนี้ผมมา อัดคลิป ปลูกสวนครับเพื่อนผมมาไปนู่นแล้วโอเค วันนี้ผมก็มาอัดคลิปครับ ความคืบหน้าของผม เป็นนะ ขอเอาอันนี้ต้นมะพร้าวออก โอเค นี่ครับความคืบหน้าของผม ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่น แบบไม่ได้มาอัดคลิปผมเล่นคนเดียวนะครับ เพื่อที่จะมาอัดคลิปให้ผู้ชมดูเป็นแบบไหน แล้วก็เจอ candy blossom ยักษ์ดู ยักษ์อะ candy blossom ยักษ์ดูสิ นี่ candy blossom ยักษ์ ยักษ์เลยนะครับ แล้วก็ bug egg ครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมนะ ผม เจอจากตรงนู้น เพชรเอก เอ๊ะ มีไข่สีแดง ไปซื้อกัน มา เดินช้ามากเลย มาซื้อรีเจนนะครับ ซื้อแล้ว ไป ที่การ์เด้นกัน รอ3 ชั่วโมง อันนี้ผมก็ได้องุ่นมาได้ eggplant ทำ quest นะครับ แล้วก็ทุเรียน อันนี้แคนเบอรี่ อีเตอร์แอปเปิลพริก พริกนี่อยู่ดีก็ได้เอง แล้วก็มีมะม่วงแอปเปิลแอปเปิล องุ่น มีแก้วมังกร dragon fruit แคคตัส มะพร้าว นะครับ ประมาณนี้ ดู shop แป๊บ shop ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรก็มีแต่ bug egg นะครับ exotic bug egg นะแล้วก็ผมมีอะไรให้ดู Gold Candy blossom Candy blossom มันใหญ่ โกมะม่วง Candy blossom Gold อันเล็ก มะม่วงยักษ์ Grape ยักษ์ Candy blossom อันก็อันเล็กอยู่ แต่ก็ใหญ่ แล้วก็มะม่วง โก แล้วก็ Candy blossom ยักษ์ มาดูราคาแต่ละอันกันนะครับ มา อันนี้ราคา3 ล้าน3 ล้าน3 ล้าน อันนี้บ้าง โอ้ยเพื่อน How much 2 ล้าน มะม่วงผมแต่มะม่วงไม่แพง จริงๆผมขายได้เลยนะมะม่วงไม่แพง 200,000เอง ขายแบบ มาขาย Sell this ต่อไป Gold Candy blossom อีกอัน มีราคา2 ล้าน มะม่วงยักษ์ มะม่วงยักษ์อันนี้ผมดูราคาแล้วไม่แพงมาก เฮ้ย ดูทีไปหนึ่ง 90,000เอง น้อยมาก น้อยกว่าโกมะม่วงอีกอะ ส่วนองุ่นยักษ์ จริงๆองุ่นยักษ์เนี่ยราคาไม่ค่อยดีเลย 70,000 น้อยกว่ามะม่วง เยอะ Candy blossom ยักษ์ ปานกลางนะครับ ปานกลาง 800,000 โกมะม่วง 100,000 ขาย อันนี้น่าจะกิโลกรัม น้อยกว่ามะม่วงทองเมื่อกี้ ต่อไป candy blossom ยักษ์ มาดูกันราคาเท่าไหร่2 ล้าน 2 ล้าน โอเค อันนี้มากสุด ผมจะเอาไปทำปกคลิป อันนี้มากสุด โอเค มาเก็บผลกัน เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ Candy blossom มา Candy blossom นี่คือที่สุดแล้ว ใหญ่ แพง หมด มะม่วง มะม่วง เก็บ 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 เก็บให้หมด เก็บหมด ชึบชึบ eggplant ทุเรียน ทุเรียน แคนเบอร์รี่ มะม่วง องุ่น เก็บ เก็บให้หมดเลย อีกกี่นาทีเนี่ย อีกกี่นาที moonlit 10 นาที แต่ผมอัดคลิปไม่เกิน 10 นาทีแน่นอนวันเนี้ย หรือเปล่าก็ไม่รู้ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมา ดูกันในผลยักษ์ มา วันนี้ก็รอแค่ moon อย่างเดียวนะ รอไปยาวๆ วันนี้ผมก็ มา แป๊บนึงนะ พริก พริก เดี๋ยวก่อน pepper pepper พริก มาดูราคาพริกกัน พริกไม่แพงนะ แต่ถ้าติด rainbow ฮะ 10,000 ไม่แพงเลย ดูสิ มีอะไรบ้าง charcoal ก็ได้นะ ไม่มี มี bamboo ไม่เอาอะ พริกอีก ไอตัวนี้ตัวเม่นนี่ผมได้มาจาก ทำ quest moon นะครับ ผมให้ อูนกับนกฮูก แล้วก็ต้องครบ 10 อันถึงจะได้เม่นตัวนั้น ส่วนครบ 20 อันจะได้ เป็นหนึ่งนะ จะได้แพ็ค seed นะครับ พี่โบ๊ทเขาได้เป็นนกไม่ใช่สิไม่ใช่นกฮูกเขาว่าอะไรอะ Moon blossom นะครับ คล้ายๆ Candy blossom แค่เปลี่ยนชื่อ Candy กลายเป็น Moon โอเคก็มานี้ก่อนเพราะว่ายังไม่มีอะไรก็มาแค่ให้ดู Candy blossom อันยักษ์ของผมนะครับ Candy blossom ทองพวกเนี้ยเดี๋ยวใครอยากได้ผมแจกนะครับ ขอได้นะ ผมแจกให้ add ผมมาได้เลย ผมรับ add แล้วก็เข้าตามผมมาเดี๋ยวผมให้นะครับ เพื่อนๆ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับช่อง Thungfah Gamers ด้วยครับ สวัสดีครับ ปานี้เดี๋ยวมีอะไรผมมาบอกรีวิวต่อ โอเค See you สวัสดีครับ